เศร้าเศร้าเดี๋ยวนี้ เศร้าเดี๋ยวนี้ เศร้าเดี๋ยวนี้
เท้าเอ้ย เท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้
มาบ่ฮะ
ใดเถ่า
เท้าไหนเนี่ยมือกอง ผัวคนที่สามดินี่
ผัวเต
เออ
โอ้ยจับ
วายแม่หวัดดีแม่
เดี๋ยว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 
หวัดดีพอเซียวกัน ฮะ
เป็นอีหยังกันก่อนเป็นอีหยังกัน
เอา
เอา
สรุปแล้วผู้ใดเป็นผาแดงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ไอ้คำไอ้ผ้าแดงเอง
แมนบอ
เมียนอันนี้กระหอกดอนว่าท่านบดมันออกมาแล้ว
บ่แมนบ่แมน
อ๋อ
ฮะ
อันนี้ผาแดงดินางไอ
แมนบอ
ผาแดงมึงน่ะผาแดงเราเป็นนี่ผาแดงได้นี่
อันนี้ผาแหล่
โอ้ย
ท่านได้ถอดคราบอันนี้ถอดคราบแล้ว
อันนี้แสดงว่าเป็นกระหอกดอน
กระหอกดอน
ถือกนางไอสั่งประหาร
เออ
เออ โอ้
อันนี้เป็นกระหอกดอนบ่
เมียน
กระหอกดอน
ข่อยเป็นกระหอกดอน
กระหอกดอน
ไอผาแดง
จ๋าไอ้คำ
ให้นางไอเปลี่ยนไปหักกระหอกดอนได้บ่
โอ้ยหุบปาก จะมาเปลี่ยนใจอย่างท่านที่ท่านใดปะนัน
โอ้ยเว่าหยอกซื่อๆดอกสู
โอ้
โคโควาโคชี
กระหอกดอนเป็น
จะมาบามาเอออย่างอยู่นี่
กระหอกดอนเป็นตาหักกระดอนเนาะ
บ่หัวเลียงเลย กะตาหากอยู่แต่มันมีพิษ
มันไม่ผิดมันบอ
เออส้มผักขานี่กินแล้วขมโลด
โอ้
โคโควาโคชีโคโคชี
สร้างวาแท้ โอ้ย เข้าใจแล้วบัดนี้เข้าใจแล้ว
ตายบ่ เป็นแนวไหนไปอีพีไหนมาตอนเตะฮะ
กูว่าอีพี่เด็กกูแต่งกันรอๆงามๆนี่กับบ่เนาะ
มันสายไปแล้วแหละ
ปละปากกันอยู่นี่
ฮะ
ฮะ
มุกข่อยปละปากกันอยู่
เออ
ว่าอยู่เบิ่งไปเบิ่งมามันเป็นจังไดบุ
เป็นยังไง
เป็นนั่นน่ะละ
เป็นนักจีบมันบ่
เออเป็นจังซั่นละเอาซี่ก็แล้วกันเอาสิเดี๋ยวผาแดงนางไอกับหอกดอนเข้าไปจอยกันอยู่หลังเวที
เอาไหนพี่
แต่ว่าจะฝ่าวลงตอนนี้จะฝ่าวลงตอนนี้อยู่นำกันซะก่อน
ฮะ
อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้ยสมควรแล้ว
เดี๋ยวเขาพระท่านได้ล่ำล่าอยู่เนาะ ลูกมาหาแม่แม่กับพระท่านออกลูกกับพระท่านเห็นแม่อยู่สิล่ำมาล่ำล่าจังไหนเดี๋ยวนี้
จักแล้วเป็นคนหลายๆบ่กูว่าเตือนล่า
จังว่า
เออ
<laughs> พี่น้องอยากเห็นภาพแบบนี้พี่น้องขอนะคะขอคันอยากเห็นภาพแบบนี้เดี๋ยวบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินเดี๋ยวจัดให้ค่ะ นะคะวุ้ย <laughs>
เดี๋ยว
ฉันรู้ว่าเธอลำบาก
คันเว้าซื้อนี่มาเป็นยิบปุยยิบปุย
เป็นอย่าง
เกิดยังคืน
ห้อยหยิบสลีอ่านว่า
วัดชัดเรา
เธอพูดไม่เหมือนหรอกต้องเรียกน้องเอิร์ธมาพูด
<laughs> เออเอาสิหยุดฉันแยกก่อนให้ฉันล่ำก่อน
เอา
อ่ะ พี่น้องนะคะให้ล่ำซะก่อน